ดังนั้นมนุษย์คนหนึ่ง กำลังคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด นะหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใด ตัวมนุษย์คนนี้นะ ก็คือส่วนของรูปนั่นเอง คิดเรื่องใด ภพเกิด นี่ก็ภพ นี่ก็ภพ ภพเกิดตลอด ภพเกิดก็กรรมเกิด กรรมเกิด กรรมเกิด ทีนี้พอเราอยากแก้กรรมเนี่ยแก้ให้คนอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ เพราะไปดึงความคิดก็ออกไม่ได้ไง ไปดึงเวทนาเขาออกก็ไม่ได้ ถ้าช่วยดึงได้ก็ดีเนาะ คนนี้กำลังโกรธดึงปึ๊ดออกมาเลย <laughs> หายโกรธโอ๊ยใครดึงออกไปเนี่ย <laughs> คงจะถามว่าใครดึงออกไป แต่มันดึงไม่ได้ไง แต่คนนั้นต้องหายโกรธเองใช่ไหม จะด้วยการเปลี่ยนอารมณ์ด้วยปัญญาด้วยอะไรก็ตามคนนั้นก็ต้องหายเองอ่ะ เนี่ย นั่นแหละเขากำลังแก้กรรมด้วยตัวเขาเอง เนี่ยพอเราเข้าใจกรรมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็เห็นชัดว่า มันไม่มีพิธีกรรมใดที่จะมาแก้กรรมได้ใช่ไหม ดังนั้นผู้ที่ยังกระทำพิธีกรรมเพื่อการแก้กรรมอยู่นี่ไกลไหม ก็ไกลนะ ไกลจากการแก้กรรมหรือการหมดกรรม ตามความเป็นจริง ถูกต้องไหม กรรมก็ยังอยู่เหมือนเดิม